สาม ตัวละครอนิเมะที่ดูตอนเดียวก็รู้เลยว่า ไอ้นี่ตัวบั๊กความเห็นส่วนตัวนะ มิซึมิมาโคโตะจากจันทรานำพาสู่ต่างโลก มิซึมิมาโคโตะเด็กหนุ่มอายุประมาณมัธยมปลาย ถูกเทพซุคุโยมิพาไปต่างโลกเพราะพ่อแม่เคยทำสัญญาไว้ แต่เทพธิดาของโลกนั้นไม่ชอบมาโคโตะเพราะหน้าตาไม่ถูกใจ เลยลดสิทธิ์ต่างๆทำให้พี่แกแทบไม่ได้อะไรเลย แม้จะโดนทิ้งแบบไม่มีเยื่อใยแต่พอเทพซุคุโยมิให้พรให้ทำให้มาโคโตะมีความสามารถเวอร์มาก status ก็สูงระดับโกงมากกว่าทุกเผ่า ใช้เวทมนต์ได้หลายสาย โดยเฉพาะธาตุไร้ธาตุมีความสามารถด้านคันธนูระดับเทพผู้ติดตามพี่แกก็เก่งทุกคน arnos โวดิโกสใครว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมาร arnos คือจอมมารระดับเหนือทุกสิ่ง พลังของพี่แกแทบไร้ขีดจำกัดในจักรวาลของเรื่อง พลังส่วนใหญ่เกินกว่าตรรกะปกติของเวทมนต์ทั่วไป แต่ถึงพี่แกจะเป็นจอมมาร แต่พี่แกก็ต้องการความสงบ ไม่อยากเข่นฆ่าใครโดยไม่จำเป็น พี่แกก็ยอมที่จะตุยเพื่อสันติภาพ สองพัน ปีต่อมาพี่แกมาเกิดใหม่ แต่เกิดปุ๊บก็พูดได้ปั๊บ แถมยังพูดชื่อตัวเองอีกทำเอาพ่อแม่งงเลย ขนาดเทพที่กำหนดทุกสิ่งในจักรวาลพี่แกก็ชนะแบบชิวๆโหดเกิน ไอซาวะอาซึสะล่าสลามมา สามร้อย ปี รู้ตัวอีกทีก็ level max ไปซะแล้ว ไอซาวะอาซึสะพนักงานออฟฟิศในญี่ปุ่นที่ทำงานหนักจนตุย เลยทำให้เจ๊แกได้เกิดใหม่เป็นแม่มดในโลกแฟนตาซี หลังจากเจ๊แกเกิดมาใหม่ เธอก็ฆ่าสลามวันละนิดวันละหน่อยเป็นเวลา สามร้อย ปีทำให้เลเวลตันโดยไม่รู้ตัว ส่วนด้านเวทมนต์ก็ใช้ได้ทุกธาตุ เวทรักษาก็ระดับสูง เวทเสริมพลังก็เสริมได้ทั้งตัวเองและก็คนอื่น แม้จะเป็นแม่มด แต่พลังภาพรวมเหนือมนุษย์ รับการโจมตีหนักๆได้โดยแทบไม่เป็นอะไร ไม่แก่ ไม่ตายด้วยอายุขัย สรุปเป็นอมตะ